ต้องบอกเลยฟ้าเปิดดวงเปิดเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด <laughs> ขอแสดงความยินดีและขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ 10 ถึง 16 มิถุนายนนั้นต้องบอกเลย ได้แจ้งก่อนนะ มีงานเฉลิมฉลองความสำเร็จดูเหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดชะตาชีวิตเปิดทางให้คุณแล้ว เปิดทิศเปิดทางเปิดโอกาส เปิดสิ่งดีๆ เปิดความสุข เปิดความสำเร็จเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณค่ะ มีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ หรือได้มีการพังงาดนะพังงาดง้ำค้ำโลกในสัปดาห์นี้ อาจจะได้เฉลิมฉลองนะความสุขความสำเร็จความงดงามในชีวิต มีโอกาสว่าชีวิตจะได้เฉิดฉายนะ สั่งฟ้าสั่งฝนสั่งดินสั่งอะไรก็สั่งได้ไปหมด ชีวิตพลิกฟื้นนะ เปลี่ยนผันไปสู่จุดที่ดีขึ้น หากเป็นเรื่องของการงานคุณได้งานใหม่แน่สัปดาห์นี้ หรืออาจจะได้เริ่มงานใหม่ในสัปดาห์นี้นะ หรือได้ข่าวว่าได้งานใหม่ในสัปดาห์นี้ หากทำงานประจำอยู่มีโอกาสเลยนะคะ ว่างานของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองราบรื่นเรียบร้อยดีนะจ๊ะ หรือมีโอกาสที่จะเติบโตหรือได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ คือจ็อบเก่าเคลียร์ไปได้จบสิ้นเรียบร้อยแล้วได้เริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วหรือถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจปังปุริเย่นะจ๊ะ ลูกค้าลูกหาจะเข้ามามาก หรืออาจจะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือขยับขยายสาขาเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของการเงินต้องบอกเลย เงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะ ประดุจเทวีโชคนะราชินีโชคมีเงินเข้ามาโดยตลอดเวลาและสม่ำเสมอ มีเงินไหลกองมีทองไหลมาเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองได้ตลอดเวลา นะหากมีติดขัดนะในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยจะแก้ไขผ่านพ้นไปได้นะโดยดี ส่วนในเรื่องของความรักมีโอกาสพบรักใหม่ๆนะ หรือมีโอกาสนะที่จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะเจอความรักแบบกระทันหันแบบฟ้าส่งมานะฟ้าส่งมาให้รักกันนะบุพเพสันนิวาสอะไรต่างๆ ถ้าสถานะไม่ชัดเจนอาจจะชัดเจนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันปุบปับฉับพลันก็ได้นะหรือถ้ามีคู่อยู่แล้วอาจจะได้แต่งงานมีลูกกันแบบปุบปับฉับพลันแบบกระทันหันแบบสายฟ้าแลบนะ ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ